1 ไม่ถึง 10 บาท 1 ไม่ถึง 10 บาท ใช่แล้วคุณไม่ได้ฟังผิด นี่คือกาวกันน้ำใสเจเนเรชันที่ 10 จากเยอรมันที่ขายดีมาก กระป๋องนี้มีน้ำหนัก 1 กิโลกรัม สามารถทาได้ 50 ไม่ต้องรื้อพื้นผิวเดิมของผนังหรือพื้น และไม่ต้องจ่ายเงินแพงเพื่อจ้างช่างซ่อมแซม เปิดฝาแล้วทาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นรอยร้าวบนหลังคาที่รั่ว รั่วจากหลังคาเหล็กสีหรือหน้าต่าง รอยร้าวที่มุมผนังที่รั่ว ท่อน้ำรั่ว ไม่ว่าจะรั่วจากอะไรก็ตาม ตอนนี้คุณสามารถแก้ไขเองได้ มันมีความเหนียวแน่นสูงทนต่ออุณหภูมิสูง และการเสื่อมสภาพ ไม่ต้องใช้ไฟเผา ใช้งานง่าย ทุกคนทำได้ มันไม่มีพิษไม่มีอันตราย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หลังจากพ่นแล้วจะแข็งตัวเป็นฟิล์ม ทนต่อการขีดข่วนและการเหยียบ ในฤดูหนาวไม่แตก ในฤดูร้อนไม่ละลาย ไม่มีพิษไม่มีกลิ่น ติดเองอัตโนมัติ ไม่ทิ้งช่องว่าง หลังทาจะเกิดฟิล์มป้องกันน้ำมัน น้ำจะไหลออกเองตามธรรมชาติ ใช้งานง่าย สาวๆ ก็ซ่อมได้ง่ายๆ และเป็นแบบใสทั้งหมด ไม่ทำลายความงามดั้งเดิมของอาคาร ตั้งแต่บ้านฉันใช้มัน 3 ปีแล้วที่ไม่ต้องจ้างช่างซ่อมแซม ตอนนี้โรงงานขายตรงราคาสุดคุ้ม ชิ้นที่ 2 ราคาเพียง 200 บาท โปรโมชั่นเหลือเวลาเพียง 1 ชั่วโมงสุดท้าย รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย
คุณไม่ต้องไปซื้อกาวกันน้ำออนไลน์แล้ว ตอนนี้โรงงานต้นทางมาแล้ว นี่คือกาวกันน้ำใสที่น่าทึ่ง ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาน้ำซึมจากผนังภายนอกและรอยร้าวกระเบื้อง หลายครอบครัวใช้กันอยู่ ไม่ต้องรื้อพื้นผิวเดิม และไม่ต้องจ่ายเงินแพงเพื่อจ้างช่างซ่อมแซม เปิดฝาแล้วทาได้เลย หลังจากแห้ง จะแข็งตัวเป็นฟิล์มกันน้ำใส สามารถใช้กับผนังปูนอิฐแดงน้ำซึมจากเหล็กที่เป็นสนิมได้ ในฤดูหนาวไม่แตก ในฤดูร้อนไม่ละลาย ประการแรก ฉันไม่เรียกตัวเองว่าสีทา ฉันเรียกตัวเองว่ากาวกันน้ำใสแบบใหม่ ประการที่ 2 ฉันไม่แพงจริงๆ ทาหลังคาเสร็จขวดเดียวก็พอ ประการที่ 3 ฉันใช้งานง่ายมาก เปิดถังแล้วทาได้เลย ทาครั้งเดียวกันน้ำได้ หลังจากแห้งแล้วพื้นผิวทนต่อการเหยียบและการขีดข่วน กระดาษทรายก็ไม่สามารถขัดได้ สามารถทาบนหลังคาผนังภายนอกและหลังคาเหล็กสีได้ ในฤดูร้อนไม่ลอก ในฤดูหนาวไม่แตก ส่งตรงจากโรงงานต้นทาง จะส่งฟรีทั่วประเทศและแถมประกันค่าขนส่ง ส่งเครื่องมือการก่อสร้างให้ถึงบ้าน กิจกรรมนี้ไม่ได้มีทุกวัน รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อเลย